สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ ตรงกับวันพฤหัส เราอยู่กันที่สวนบ้านหนองหอย ตำบลจระเข้ อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่นนะ ต่อนะฮะ อันนี้เป็นบ่อที่สอง น้ำก็เกือบจะเต็มบ่อแล้วอีกนิดเดียว ฝั่งนู้นจะต่ำ บ่อนู้นจะต่ำนะ ต่ำกว่าเขา ก็เลยล้นตรงขอบไปแล้ว เครื่องกระพริบนะ เครื่องกระพริบ โอเค เห็นบรรยากาศแค่ประมาณนี้ เครื่องร้อน ไม่มีกระพริบกระพริบ โอเค ต้นกล้วยก็ต้นมะพร้าวก็ขยับมาแล้ว นี่อะโวคาโด อะโวคาโดแม่อยู่นี่ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อน